วิ่งออกไปเลย โอ้ยปลาไก่ปลาไก่ โอ้ย
ป่าหน้าดีของมึง อุ้ย
โอ้ยปลาวิดูย
เร็ว
ดู ปลาบอกกุครับ
เร็วมึงเร็วตกไปสามกิโลนะมึงเร็ว
โอ้นี่ก็มีอีก
ปลาบอกครับผม
อีเต้ฮั่น
เออ
ฮั่นเป็นอย่าง
จากนี่ก็รอดที่กูไปข้างล่างเงาป่าดำนองนะ
อีเต้ฮั่นมันเป็นอย่างเป็นข้าก็เป็น
โอ้โหวิทย์หายหัวเลย
โอ้แน่นอน เฮ้ยเจต้องเอาหิ่งตักอันนี้ได้ป่ะเปี้ยอีกครับแต่ออกหิ่งกระชังกูมาเจ้า
บัญชีหลง
อุ้ย
โอ้โห ปลาบอกครับผม
ไอ้งงมึงจะไปหันหน้าหนีเขาหรอ
โอ
อุ้ยเร็วๆ
้ เหลือกี่เต้
เจ้าชมพูกู ยันดุยันดุ
ครับผมเนื้อป่าวันฝนตกครับ
เป็นนั่นนั่นแน่คุณยายบ้านไหนเอาไปติ๊กนั่นไหน โอ้กูต้องมาโคตรเนี่ย กันไหนว่าเอาแล้วนะ
ตามตาตีมันก็งง
พรวิทย์ครับ นุพงษ์ว่าไง
อุ้ยอุ้ยเจ้าของเอาอีเต้เอา
อีหงตัดหน้าหมดแล้ว
มึงมึงมันตัดหน้าอย่างไรเร็ว
กดแล้วจำกดกันเลย
จะรอน้องก่อน
โอ้โหมันโดดวุดวัดวัดนะ
อุ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาดูเต้ โอ้นี่กับผู้จักฟังจังที่หวานหาปออย่างมึงนะ
อืม ครับ
อุ้ยเร็วๆมึง
เต้พี่เอาหีกูอีพาย
ไอ้ไอ้ไอ้ปอกจะปอกจะปอกปื้นจำกู โอ้ยเต้อีบังเงา
โอ้ย
โอ้ยนี่ลามแต่อย่ามาห้าพอซับนี่
ก็แน่เขาใส่ฮะ
พูด
แต่สร้างกูไปหามึงที่นี่
เออแม่ ไปเอาแค่เด้อห้าโมงเกิง เออรอมันย่างก่อน
เร็ว
อีพีทที่สองหุ่นพุ่น
โอ้อีมาคาลีดูอีมอจิน อีนุหงจ้ามึงนะ
โอ้ยปากกันว่าขนาดนักมันเลยบอกมาเปี่ยงวานเลย
กันเดากันแหลนอยู่หันกับมึง
แล้วมันตาจี้แล้วเนี่ยคณะคณะ
ๆ
อีมาคาลีเป็นตายอย่าง
น้องตาสองเครื่อง
ตาสองเกิงมันเนื้ออะเนาะ ผู้ไหนห้องสปาสเปดผู้ไหนโอ้ผู้ไหนผู้ไหนผู้ไหนป่ากับมึง
ติดอย่างนั้น อ้า
ฝนตกแล้วไง แดดไปหยุดคุณหรอก
<laughs> ที่เป็นหางน้องเช็คอินจังหวัดร้อยเอ็ดคุณ
แม่ง มึงเขาอยู่ร้อยเอ็ดกับเลยเจ้า
โอ้ยอีเต้แตกของมึงแล้วเร็ว
โอ้อีเต้มึงจ้า
เบิงเอานะครับเบิงเอาเด้อ ป่าบอกนั่นครับ
โอ้อีนหงจ้าผู้ไหน
พอดูพอดูอุ้ยไหลอุ้ยไหล
กูแน่กูแน่กูแน่อีลูกของกูแน่
ผู้ไหนผู้ไหนผู้ไหน
ไอ้พวกมาแต่พวก
กันเดียวกันเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่ระหว่างกลางนั่นไหมแล้วก็มาเกิ้ลกูเลยนะอีเฮ้ยไหม
เอา ของของอีเนี่ยกูแม่กูขอก็มึงเอาเร็ว โอ้ยอีผงมึงกูอยู่ลุกลุกอยู่น้ำเลิกกูนะ
อ๋อเดี๋ยวเรา
<laughs>
อีผงอยู่น้ำตื้นกูก็ว่ามันอย่ามาหมอกสู บอเจ๊งอยู่บน
นะครับแปดศอกนะครับ มันเดี๋ยวเข้าหิมป่าเข้าหิม
บอย้อก็ได้ไปย้อก็ได้ต้องลุงท่านแล้วแต่
ที่สายพ่อแม่มันอย่างดี
อันนี้เขายาอันนี้อย่างก็ล่างพันฝา
อืมป่าบอก วิ่งออกไปละ โอ้ยปลาไก่ปลาไก่ โอ้ยปลาไก่ปลาไก่ปลาไก่
ปลายังนะ
ปลากายตองกาย
เร็ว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 
ยังไงครับ
เอาอันนี้
เอาอย่างนัก
เลิศ
แล้วก็หญิงมึงมานักเอก ความดีๆนะความดีๆนะ
ปลากายครับผม
ความกันดีๆนะ ไปพูดแล้วอีกโอ้อี
โอ้ย
โอ้อีเฮ้ย
อะไรนะ
เอ้ย หืม ปัดเลยบ่
ปัดโทรศัพท์ตกอยู่เล็กจมน้ำ ดูแม่มาเลย ดูแม่มาครับ น้ำนี่จะกล้าพ่อมสิ
อืม เก็บมาปลาบอก
แต่บอกข้างลายอีมันประตูลงหลวง
ย่านะนี่ว่านี่ ย่าเขาลงหาแม่กูที่เจอแม่นี้แต่เจอแล้ว นี่แหละ
มึงใส่
มันช่วยสื่อแต่
ของออกหน้าจำคนจี โค้งโค้งโค้งกินอย่างละที
อุ้ยปะบอก ปะบอกตุยตุย
เนาะพี่โคเต
ดูคุณนะ
อ๋อนั่นนี่ผมมีประตูจ้ะ เอ้าคุณต้องบอกว่าต้องหันกันเถอะ
โอ้โห
อย่างนั้นน้องพง
มันนะอย่างมันนะ
แปลกนะเป้
อย่างนั้นเอง
เร็ว
โอ้
มันก็ซึ่งว่าวิดบอโตนเนาะ
หนักครับกำนี่โล
ซึ่งบวิด
โลเกิงครับกำนี่
อีอีแตกบอกว่าปลาตองไก่ตัวตะเกีย
เหลือครับ
มันจะมาซื้อเอาเด้อ เอาขังไว้ให้มันกำ มันจะไปปล่อยบ้าน
น้ามึงเอาแต่คุณยกบอกคุณนะ
กิโลห้าร้อยลองไปเลย
เดี๋ยวมันกับมันอันนี้แล้วมันเหมือนว่า เขาบอกว่ามันที่มันอยู่ตรงดีๆนั่นได้รอบเดียวนั้น
ใครเป็นอะไรก็บอกนะครับข้างล่างเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มานี่เด้อ
บ้านห้อมที่ดิน
ว่าว่าบ้านอย่างเดียวที่ดินมีอยู่แล้ว ที่ดินจะหาบมี
โอ้ยเตจ้า
โอ้ยอีเต้แหมแล้วอ่ะเต้อ่ะ มึงทักขึ้นนะวันนี้ เอาตอนทั้งคืนให้ได้อีก
โอ้
โอ้อีพงสองตัวเอาไว้พูดละ
น้ำนะมึง
มันห้าวเลยโอ้ยินดู
วิ่งไปไหน
บ่ได้วีดก็อีพงห้าวนะห้าวหม้อ
ทำเวลาเจ้าบึ้ดเอาไปเงี้ย
บ่เงี้ยบ่เงี้ยก็
ไข่มันจะมายับ
ได้แซ่จนฮอดสามทุ่มคุณ
ถ้ายับเพิ่นก็ยับกูคิดโกงตึงวันละบอก กูคิดใส่แหน่งตึงวัน
ก็มีผู้หญิง
อันนั้นเขายืนมันบอก
ยืน เฮ้ย
มุกนี้
คือขอความช่วยเหลือเขาไป ติดเพราะอย่างถึงบอกเนาะ
ไอ้มากมันเนี่ยระบบที่ขี่มันมัน
มันเป็นระบบที่ว่าถ้ามันมีคำบ่สุภาพหรือว่ามันมีคำแบบว่า
บล็อกออกเลยเจ้า
เข้าข่ายของเนี่ยมันจะ
เนี่ยจะไปเป็นที่หี
มัน มันจะบล็อก
โอยอีกันแตดนี่แบบที่ได้แล้วนะเจ้า โอ้ยลอกก็บ่ได้ จำแห้งๆเป็นยังไงหน่อยว่าจำแห้งๆให้โดนบล็อกเลย นี่นะ
โอ้ยไปกูละ
โอ้
โอ้ย
ป่าบอกยังลวกเจ้า
วิดออกหมดสามตัว
<laughs>
เต้มึงมาอยู่ข้างๆนี่แน่
นี่
ยิง
นี่
ไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แม่หนูนิดก็ แม่หนูนิดสีดำนะ
นี่มาของดำเลย
หมดแล้วก็เตเรีย
<laughs> ต้องการหูรีวิว
ทำอยู่เจ้า
มาพอป่าที่ได้กันนะครับวันนี้ โอ้ยเจนมึงยกปลานี้มึงครับเหรอ โอ้โถ
วันนี้คุณน้าแสงดาวนะคะ
นี่ก็มีค่ะเนี่ย
โอ้ดูปลาดุกสิคะเนี่ยใครได้ปลาดุกคะ
ปลาดุกปล่อยเคาะเนี่ย
โอ้อีได้หลายเจนอีมาคารีได้หนักเจน
อีมักกะลี
ปลาดุกปลาดุก
ฮะ แล้วขึ้นไหมอย่างละ ขึ้นไหมอย่างละ
อันนี้ก็ได้ปลานิลตัวจนยื
ฝนตกนะในเบียง
ครับผมย้อนทรงท้าย เออดู
ไม่อย่างนะบอกนั่นไรจ้า แซ่บก็คือบ้านแซ่บหลายนี่บักมันลอยคอครับนะจะไปตั้งให้นะ
เอาควันไม่ลง
มันเป็นไหมเนี่ยเกมมันว่าใครเรียนจ้ะ
มันสามหลัง มันสามตั้งหลังเนี่ย
ชอบเลยนะมันพอมัน
ปากกดมันยังมีอยู่กับจ้าเสียนะเนาะที่เป็นนอกน้ำนะเนาะ
ไปอย่างนะบอม
หน้ามันไปให้สักสีให้เดียว
โอ้ปะเนี่ย ในโคปะเนี่ย
นี่
โด
โอ้ไม่อยู่นี่
พอโด
บอลนั่นไปใกล้ๆอ่ะ
เขาเป็นโกเขาไปก็ได้มันอ้อม
หนอนะ
นอนนะ
ผมเอามา
นอนน่ะ ป่ะละลัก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 แงว
รถยังหมานี่เอง
ไม่เห็นกันเลยแล้ว
ปลาอะไรจังเลย
เดี๋ยวหินขึ้นมาหนู
ปลาก็เลยนั่ง ฝนตกมันหนาวจะเตียวทำหน้า ได้เวลาละ
เซ่หูเตียวน่ะ
ได้เวลาละ ผมไม่ต้อง
ป้าบอกป้าบอกยังแล้วนะครับมาเดี๋ยวนี้ ยังก่อน
คุณบูคุณบูขยับไปอีก
ไอ้นี่
ไม่คุณบูขยับไปอีกสิ
เจ๊บูมได้อะไรคะ
นี่ค่ะ
ฝาไส้นี่หมดเลยนะครับ
มันจะอยู่ที่เราตรงนี้
แกเป็นเด็กออทิสติกครับ
อีวอก หน้าดาว โต๊ะอีหน้าขาว
หน้าขาวอยู่ไหนนะ
หน้าขาวเข้าบ้านแล้ว อ่าแม่
ไม่ของแม่
ดูได้ได้อยู่แล้ว
อ่าแม่นั่นนั่นแม่
นี่ครับผลงาน
ยีหลาเดี๋ยวผมเอาไปกันตาม
เดี๋ยวไปถ่ายผลงานให้ดูอีกทีนะครับผม ว้าบ
อ๋อนี่ไง อะไร
ยังพอมีตัว
ขอหิวด้วยค่ะ
แม่เอาหิงหิงมาสิ
เอาหีเจม
โอ๊ย เร็วๆนะทุ่มน้ำไหม ไม่ได้สักห้าโลผม
ตักหมดเลย
ปลาทูเนี่ยเห็นไหม
บอกไปไหนวะเจ็ด
ยังแล้วนะครับยังแล้วนะครับมาเดี๋ยวนี้ จังหวัดร้อยเอ็ด
ดูหน้า เตรียมตัว
ปลาหนักครับ เดี๋ยวไปถ่ายหูปเป็นภาพรวมให้ผมกำนะครับ รอกันครับฝนเริ่มตกหนักละ ผลงานปลารวม
ไหนทางน้ำเงินไหนล่ะ
นี่ไงปลานิลใหญ่
ปลาชะลอกก็ได้นะครับ ปลาตัวไปกิโลนะครับ ปลาปลาช่อนครับ
ก็พงโลหนึ่ง
เอ้า โล ไม่ต้องรู้
เออหนึ่งแต่
นี่ครับผมปลาปลา
เออไข่เก็บ
ปลารวมผลงานปลารวม
เขาอีนั่งเขาไม่เห็นนะ
พี่เจนสายยางอยู่ไหนเนี่ยอยากล้างตัวมากเลย
นี่ก็ใส่ยางสั้น ถามพี่ต้องดูใส่ยางอยู่ไหน
ใส่
ถามดู